สวัสดีครับก็พาชมนะฮะ Tank 500นะครับผม สังเกตนะฮะว่ามีบันไดนะครับก้าวขึ้นด้วยแล้วก็ จุดเด่นแรกนะฮะลำโพง Infinity นะครับ ตัวตรงนี้นะครับเป็นลายแบบ คล้ายๆเป็นลายไม้นะฮะทำแบบเลียนแบบ ผมชอบวิธีให้สีนะครับแล้วก็สีที่ผมชอบเนี่ยภายในผมชอบสี ดำนะครับ ครับมีปุ่มปรับเบาะของคนนั่งข้างด้วยนะฮะ สวยสุดๆคือตรงกลางนะครับแบบดูทำออกมาดูดีมากนะฮะแล้วก็มีนาฬิกานะเป็นแอนะล็อกด้วยนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับหน้าจอ เป็น ดิจิตอลหมดแล้วนะครับ ดูนะ แล้วก็ข้างบนเป็น หลังคานะครับ panoramic นะครับตลอดแนว นะครับ คือต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกนะอันนี้ที่ผม ได้เห็นตัวจริงๆนะครับผม คือค่อนข้างแบบ นี่เหลือรอเปิดราคาครับรอนั่งเนี่ยนั่งรอเขาเปิดราคาอยู่นะครับ นี่นะ มี USB USB-C นะครับ วัสดุมีแค่บางจุดนะที่ทำออกมาอาจจะดู ผมว่าคือสมมติตรงเนี้ยทำดูมีราคาใช่ป่ะ แต่ตรงบางจุดเนี่ยจะดูเหมือนไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่แต่ภาพรวมออกมาดีมากนะครับ ก็ ผมว่าน่าเป็นรถที่นั่งสบายนะครับ ออปชั่นนะฮะเพื่อความส่วนตัวนะครับ ตรงนี้ <coughs> ดีใจมากว่าแต่ก่อนเนี่ย GWM จะทำตรงฝาพวกลำโพงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ นี่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาจะมีเบาะแถว3นะครับอยู่ด้วยนะฮะ ซึ่ง คือมันเดี๋ยวต้องพาไปดูข้างหลัง นะครับ เหลือรอราคาอย่างเดียวครับผมว่าคือโดยภาพรวมก็ดูน่าประทับใจนะครับ เนี่ยมันสามารถแบบว่า เดี๋ยวดูนะ แต่มันติดอยู่นะครับอาจจะเนี่ยยกไม่ได้นะครับเพราะมันติดอยู่นะครับ เนี่ย เห็นนะ ก็คือต้องปรับเบาะแล้วก็มีเบาะแถว3ด้วยนะครับ มีไฟนะครับ220นะครับ ภาพรวมดีมากนะครับ